Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาปริงนาราทิพย์นะคะ
ค่ะและดิฉันจิรารัตน์ขุนทองค่ะ
ในรายการ Giff News อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีข้อมูลที่เรียกว่าฟังแล้วต้องตะลึงอ่ะ
ใช่ค่ะ อือหือ ตะลึงนิดนึงนะ
เออว่าเอ๊ะมันมันใช่หรออะไรเงี้ย
อ่ะ
ค่ะมันเป็นยังไงคุณนุกนิก
คุณมดนอกจากข่าวในชีวิตประจำวันของเราที่เราพบเจอในหน้าหนังสือพิมพ์ยาเสพติดแล้ว
อืม ค่ะ
นอกจากยาเสพติดมีอะไรอีก
ทำแท้ง
อืม ถูกต้องเลย
<laughs> อ้าวจริงๆอ่ะ
นะคะที่เราจะพูดถึงคือเรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวที่ตั้งท้องในวัยเรียน
อืมค่ะ
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นเขาบอกว่าเด็กสาวที่ตั้งท้องในในวัยเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่านหนังสือไม่คล่อง
ค่ะ เออมันไม่เรียนหนังสือไง
<laughs> งงเลยสิ อ่ะเขาบอกว่าหลายประเทศให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเด็กสาวที่ตั้งท้องในวัยเรียน แล้วก็เร่งหาทางป้องกันกันอยู่นะคะ ซึ่งสามารถก่อปัญหาสุขภาพและปัญหาสังคมต่างๆตามมาได้ แม้กระทั่งเด็กทารกน้อยๆที่กำลังเกิดมานั่นเองตรงนี้ทุกคนกำลังให้ความสนใจนะคะ
อืม อะไรอ่ะ
แล้วก็มีผลการศึกษาหลายชิ้นชี้ว่าความยากจน การขาดโอกาสทางสังคม เอ้ย
อืม
<laughs> แล้วเขาบอกว่ามีการศึกษาว่าความยากจนค่ะคุณมด
อืม
การขาดโอกาสทางสังคมสังคมนะคะ เป็นปัจจัยที่มีส่วนทำให้เด็กสาวตั้งท้องในวัยเรียนนะคะ
ค่ะ อันนี้จริงอันนี้จริงอืม
แต่ล่าสุดคุณมด
ค่ะ
ผลการศึกษาจากดรเอียนเบนเนตจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะคะและทีมงานนะคะ
อืม ค่ะ
ระบุว่าทักษะการอ่านค่ะ มีปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ส่งผลให้เด็กหญิงตั้งท้องในวัยเรียน
ก็อาจจะจริงนะบางทีรัฐบาลเขารณรงค์อะไรเงี้ยนะคุณแบบพวกโครงการต่างๆนานาเนี่ยเด็กที่ไม่ได้รักการอ่านเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไม่เรียกว่าไม่ได้รับข้อมูลข่าวสาร
อือฮึ อืม อืม ใช่
การป้องกันตัวเองอย่างถูกวิธี
ใช่ค่ะ
เนาะอาจจะเป็นไปได้อ่ะ
นะคะ อือฮึดรเอียนนะก็เล่าว่าเขาแล้วก็ทีมงานค่ะ
ค่ะ
ได้วัดผลคะแนนจากอ่านหนังสือจากการอ่านหนังสือของเด็กนักเรียนหญิงนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
คนนะคะ
ค่ะ
ในโรงเรียน เก้าสิบสอง แห่งในรัฐฟิลาเดลเฟียนะคะ
อืม
จากนั้นค่ะมีการติดตามชีวิตเด็กหญิงเหล่านี้นะคะ เป็นเวลา หก ปีด้วยกัน
หมื่นสองหมื่นสองพันกว่าคนติดตามยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะเขาบอกว่าพบว่าผู้หญิงอ่ะเด็กหญิงที่มีปัญหาจากการอ่านหนังสือไม่คล่อง หรือว่าอ่านไม่ค่อยออกเนี่ยมีแนวโน้มตั้งครรภ์เมื่ออยู่ชั้นมัธยมสูงกว่าเด็กที่มีทักษะการอ่านหนังสือดีนะคะ
อืม ค่ะ
โดยมีเด็กนักเรียนหญิงที่ได้คะแนนทักษะการอ่านหนังสือต่ำ
อืม ค่ะ
ตั้งท้องลูกคนแรกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คน
หรือจะเตือนมันล่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยหรือคนที่ติดตามดูข่าวสารจะเตือนเขาล่ะ
ไม่เตือน
หรือปล่อยให้ท้องแล้วเก็บสถิติเงี้ยหรอ
ปล่อยปล่อยเลย ใช่
เออแล้วไงต่อ
นะคะ แล้วก็มีเด็กหญิงอีก สองร้อยหนึ่ง คนค่ะที่ตั้งครรภ์
อืม
สองถึงสาม ครั้งต่อมา
โตแล้วมั้งเลิกเป็นเด็กหญิงแล้วสองสามครั้งเนี่ย
เออนะคะคุณมดซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ
มันตลกดีนะ
เป็นปัญหาทางสังคมอย่างหนึ่งนะตรงนี้
เป็นอย่างมากเลยแหละค่ะ
นะคะอย่า
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คุณนุ้งนิกคือ
อือฮึ
เด็กที่มีทักษะการอ่านหนังสือต่ำหรืออ่านหนังสือไม่คล่องเนี่ยมันอาจจะ
อืม
refer หรือว่าอ้างอิงถึงคนที่ไม่ได้มีการศึกษา
อืมถูกต้อง
นึกออกมาคือ น้องอ่ะเขาแบบอยู่บ้านนอกทำไร่ทำสวนทำนาช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีใครมาบอกเขาไงคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานไม่ได้มีเวลาดูแล
อืม ค่ะ อืม ก็คือการขาดโอกาสทางการศึกษาทางสังค่มอะไรอย่างนี้
ใช หนังสือหนังหาอะไรก็ไม่ได้อ่านฟังอะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจเจอใครหลอกก็เชื่อเขาเอาจริงๆมันอาจจะ
อ่า อืม ใช่ถูกต้อง
มันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะเออแล้วทำยังไงอะถ้ามีลูกก็คือให้ลูกฝึกอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็อาจจะแบบว่าส่งเสริมแบบให้ลูกได้เล่าเรียนได้อ่านหนังสือออกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืมจริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมหรือว่าครอบครัวไหนเนาะบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาแต่จริงๆแล้วคำสอนหรือว่าคำแนะนำของผู้ปกครองเนี่ยเออเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดมากกว่าหนังสือที่จะไปเปิดอ่านนะนะคะเราต้องเหมือนกับช่วยคนละไม้คนละมืออะปัญหาสังคมแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาของน้องเขาเองด้วยอะ
ใช่ค่ะ ของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยอ่า ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
นะคะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากหนังสือพิมพ์มติชนค่ะวันนี้เราสองคนต้องตั้งลากันไปก่อนค่ะคุณมดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Giff News.